อาหารที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ดูแซ่บไหม
แซ่บมากแต่แต่ว่าอยากรู้ว่าแม่ค้าจะแซ่บกว่านี้หรือเปล่า
แซ่บเวอร์ นั่นน่ะสิจะแซ่บขนาดไหนนะคะ วันนี้เนี่ยแจ็คจะควงมาเลยขอต้อนรับเจ๊พรค่ะ
เจ๊พรคนสวยค่ะโอ้
พ ร
เหมาะนะเหมาะนะ
จ้าพร
สวัสดีค่ะ
คืนนี้ขอนอนบ้านพรได้ไหมโอ้นี่ไอ้นี่สวยเซ็กซี่เมื่อไหร่ดูแหวนครับนี่
เออ เออเออสวัสดี เอ อ เอ
เจ๊พรผมรักเจ๊นะขอตั้งวง
อ นี่เจ๊พรต้องตื่นแต่ตีสามขึ้นมาทาตาแข่งกันกับพวกเรากับชุดพวกเรา
คุณรู้ไหมว่าเขาเซ็กซี่มากที่ระยอง
ผมแดงเปรี้ยวมาก
ใช่เขาแซ่บมากนะคุณ
ใช่เดี๋ยวก่อนขอถามเจ๊พรเลยดีกว่า
นี่
ขอถามอายุหน่อยได้ไหมคะ
สี่สิบห้า
ไม่ได้
สี่สิบห้าเหรอคะ
จริงเหรอ
แล้วเราเรารู้สึกยังไงที่เราแบบแต่งตัวแซ่บๆอย่างเงี้ยมันมันรู้สึกดีไหมคะ สนุกกับการแต่งตัว
สี่ ชอบมันใช่ใช่
ชอบใช่ไหมคะ ชอบแต่งตั้งแต่สาวๆเลยปะคะ
ตั้งแต่สาว
หรอ
เออรู้สึกว่าไม่แก่เนาะแบบว่าแซ่บตลอด
ๆแต่แก สวยแล้วแฟนรักแฟนหลง
แฟนรักแฟนหลง
แฟนอะไรเนี่ยที่รักพอออกทีวีก็ชอบพูดว่ามีแฟน
เออยังไง
เธอก็เป็นอย่างนี้ตลอดเดี๋ยวก็เลิกกันเลยนะ
ถามเขาให้เขาเลิกกับกับแกหรือว่ายังไง
แฟนแฟน โอ้ยผมชอบคนรวยดูแหวนสิ
เออเร็วเนาะเร็วดีอะ
นี่นี่ผมถามนิดนึงว่าตอนที่เอ่อแต่งตัวแซ่บๆหรือว่าเอ่อเซ็กซี่อย่างเงี้ยลูกๆหรือสามีรับได้ไหมตอนนั้น
ได้สิไม่ได้จะแต่งได้หรือ
เออได้สิไม่ได้แต่งเลยหรือ
ค่ะ แล้วความความรู้สึกความความรู้สึกคือเหมือนแบบเราอยากจะแต่งตัวไม่เหมือนใครอย่างนี้ปะคะ
ไม่เป็นเพื่อนกับลูกได้เลยนะ
ใช่เพราะมัน
แล้วการแต่งหน้าล่ะ
แต่งเอง
สไตล์ตัวเอง
อ่า
ใช่
เห็นไหมมีหลากสี
แต่หนูอยากรู้หนูอยากรู้ว่าเคยไหมคะแบบว่าเวลาคนเราแบบแต่งตัวแบบแปลกๆหรือว่าแบบแซ่บแซ่บเซ็กซี่ชอบมีบางทีแบบลูกค้ากลัวเคยมีแบบลูกค้ากลัวจนไม่ยอมเข้ามาไหมคะ
ไม่ไม่เขาชอบ
ครับ
เขาชอบใช่ไหมเขาพูด
สวยดี
ชอบ
ว่ายังไงบ้างคะ feedback กลับมา
เขาบอกว่าแม่แม่ค้าแต่งตัวแปลกดีเนาะสวยดี
แปลก
ติดเนอๆนิดนึงด้วย
แล้วเขาชอบเน้นว่าทำไมถึงกล้าแต่งเอาใจมันรัก
อ่
เออใจรักนี่ดูดู
เอาใจมันนัก
า
ตู้เสื้อผ้าของเจ๊พรนะคะเสื้อผ้าเยอะมากเลยทีเดียวแล้ว
โห เขาบอกว่าไม่เคยใส่เสื้อผ้าซ้ำกันเลยจริงปะคะ
จริงใส่ซ้ำซ้ำสิ
ใส่บ้าง
ใส่บ้างแต่สั่งตัดส่วนใหญ่
ใส่บ้าง แต่ใช่ใช่
อื
โอ้โห
แต่เดือนจะตัด
ม
แซ่บ
ใหม่ทุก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 เดือนอ่ะ
ค่ะ
โอ้โห
ตัดใหม่ทุกเดือน คือปกติไม่ซื้อแต่ตัด
นี่ดู
ใช่
เรามีมีช่างร้านประจำที่ตัดเสื้อผ้าให้ใช่ไหมคะ
ดิ
มีน้องสาวน้องสาว
เอาน้องสาวตัดเองเลยโห
สีผมเหมือนใครป่ะเหมือนเหมือนเมย์อะเมย์ตามหาเมย์ไม่หายอะ
อืม
ไม่แต่เขาแต่งหน้าโอเคนะแต่งหน้าแบบว่าสวยเลยแหละ
เมย์เสื้อผ้าเราอะ
แล้วแล้วสีผมนี่เปลี่ยนบ้างปะคะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามตามอะไร
ไม่อ่ะจะชอบสีเนี้ยมาก
ชอบสีแดงก็สวย
เออ
มาพูดถึงอาหารเขาไหมพี่ย่าเราอยากรู้แล้วว่า
ดีนะเท่ ค่ะ มาอาหาร
อ่ะ
อาหารดีกว่า
เป็นยังไงเห็นว่าร้านเจ๊พรเนี่ยราคาถูกมาก ถูกจริงหรือเปล่าคะ
จริงมั้ง
ราราคาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะจาน
อ่าจานแรกเลย อันนี้คือ
จานนี้สามสิบบาทข้าวผัดกุ้ง
เดี๋ยวนะ
ข้าวผัดกุ้ง
จานประมาณนี้ไหม
จะ
ไม่มันจะน้อยกว่านี้นิดนึง
น้อยกว่านี้นิด
น้อยกว่านี้น้อยกว่า
อ๋อ
อันนี้เอามา
นี้ขายเท่า
นึง
โชว์ออกรายการ
ไหร่คะ
ผมนึกว่าจานที่สามสิบเจ๊งนะครับ
ไม่
ให้เจ๊พรอัน
ร้านคุณ
แต่น้อยกว่านี้
นี้โชว์ออกรายการ
สามสิบหรอ
นิดเดียว
ร้านคุณเจ๊งเลยนะ
น้อยกว่านี้นิดเดียว
ไหนชิมซิอร่อยปะ
กินไม่ได้อ่ะได้แต่ดม
คุณกินไม่ได้ผมกินได้เดี๋ยวผมกินให้อ่ะเดี๋ยวลองดู
ผ่านไหม
เออบัว
ยังไม่ได้กลืนเลยยังไม่ได้กลืนเลยพอออกทีวีแล้วเป็นอย่างเงี้ย
นี่ค่ะ อร่อย อร่อยอร่อยนี่ผมไม่ใช่คุณนะ
อันนี้สามสิบบาทต่อไป
ต่อไป
ผัดซีอิ๊วสามสิบบาท
ผัดซีอิ๊ว
อันนี้
ก็สามสิบเหมือนกัน
สามสิบบาท
ใช่ใช่แต่มันจะน้อยกว่านี้นิดนึง
คือ อ๋
น้อยกว่านี้นิดนึง
อ๋อมันจะน้อย
นิด
อ
ค่ะ
เดียวนะน้อยกว่านี้นิดเดียว
กว่านี้นิดนึง ครับ
ค่ะ
ไม่แต่อร่อยอร่อยเมื่อเมื่อกี้ชิมแล้วอันนี้ของโปรดเลย
อันนี้ จานนี้อะไรเอ่ย
อันนี้หมึกทอดกระเทียมไข่ดาว
จะป้อนจะป้อน
หมึกทอดกระเทียมไข่ดาวปกติที่ร้านขายจานเท่าไหร่คะ
ป้อนพี่ยาเลย
สามสิบห้าบาทเพราะมีไข่
สามสิบห้าบาทพี่
อย่า
ป้อนพี่ยา
ยาก็ชิมอันนี้
อ่ากินก่อน
โอ้ยพี่ยาเบาอีกแล้ว
เร็วๆกินปลาหมึกเขาบอกว่าดี
<laughs> กินทุกอย่าง
อืมอร่อย
อันนี้เมนูอะไรเจ๊พร
อันนี้คือตำข้าวโพด
เฮ้ยอันนี้งงโอ้ยนี่แซ่บ
โอ้ยนี่น่าน่า
กินปลาหมึกเอ้ยกินปูสิพี่
อันนี้หนูกินได้พี่หนูกินได้ป่ะ
ได้
ยา
แต่ว่าจะเผ็ดไหมอ่ะ
เผ็ดนิดนิด
อืม
โอ้เผ็ด
กินปูอุ้ยปูสดมากเลยอ่ะ
อืม แซ่บอ่ะ
กินให้
อย่างนี้จานเท่าไหร่คะ
มันสามสิบบาทตำข้าวโพดแต่ว่าจะน้อยกว่านี้นิดนึงนะนิดเดียวแหละ
โอเค
ดูดปูซิเป็นไง
โอ้ยรสชาติแซ่บมากอ่ะ
อืมแซ่บไหม
อืม
อืม
อืมอืม
อร่อยอ่ะ จานนี้คะ
อันนี้คือยำปูม่า
อันนี้คือ ยำปูม้า
แต่ว่าที่ราคาไปกินที่ร้านห้าสิบบาทมันจะน้อยกว่านี้นิดเดียว
มันจะน้อยไป
แล้ว
อันนี้เอามา
นิดเดียว
ขอถามเจ๊พรหน่อยว่าทำไมถึงขายอาหารถูกจังเลยอ่ะแล้วเราเอากำไรจากตรงไหนอะคะ
โชว์ มันได้นะมันก็ได้จำได้น้อยหน่อย
อืม
แต่ขาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊พรน่ะไม่ได้กินฉันน่ะกิน
อ๋อ เริ่มเริ่มเริ่ม
เอาให้เจ๊พรทำไม
นี่เจ๊พรเคยมีแบบว่าเมนูแปลกๆไหมที่แบบเจ๊พรอยู่ดีใส่ใส่ใส่อะไรไปก็เป็นเมนูใหม่ขึ้นมาเลยเคยไหม
อ๋อมีมีต้มโบราณต้มรวมมิตรโบราณ
วันนี้วันนี้เจ๊พรจะมาทำให้เราดูด้วยให้เราชิมด้วยดีกว่า
ไอ้ที่บอกว่าเมนูใส่อะไรก็เป็นเมนูมาใหม่เลยนะ
ชื่อเมชื่อเมนูอะไรคะ
ต้มรวมมิตรโบราณ
อ่ารวมมิตรโบราณ
ต้มรวมมิตรโบราณ
เอาแล้วสิ
หนูขอแซ่บๆนะคะหนูชอบกิน
เนี่ยเสร็จแล้ว
อาเจ๊พรเชิญเลยค่ะ
เจ๊พรจัดเลยค่ะ
ก็คือเมนูนี้เอาทุกอย่างใส่รวมกันเหรอคะเจ๊พร
ใช่ใช่
ใส่รวมกันนี่มีอะไรบ้างอะคะ
อันนี้
มีกุ้งมีหมู
ได้ไหมได้
ไม่ได้
มีหมึก
มีกุ้งมีหมูมีปลาหมึก
อย่าดิ
จะเป็นลูกมือให้เอาอะไรบอกเลย
เอาเลยทำเลยเดี๋ยวกินให้ เป็นงานยากอยู่แล้ว
นี่บอกสูตรได้ไหมฮะเจ๊พรขายสูตรไหมอันนี้
อ่าไม่ขาย
ก็นี่ไงใส่ทุกอย่าง
ไม่ขาย
ขายบอกได้เลย
รวมกัน
คุณเอะอะคุณจะขอสูตรขอสูตรไปเปิดร้านอาหารอย่างเดียวเลยนะคุณเนี่ยนะ
ทำง่ายๆไม่ขาย ทำง่าย
ถ้าเขาเป็นแม่ค้าแซ่บเขาทำไปด้วยเขาต้องเต้นไปด้วยไป
อ๋อ ไม่แล้วคุณรู้เปล่าว่าเขานะชอบ chopper ด้วยนะ
ๆไม่ อันนี้เต้นขอบายเต้นไม่เป็น
ไม่ได้หรอ
เจ๊พร
นะ
ชอบขี่ chopper เหรอคะ
ใช่ใช่
ขี่หรือนั่งคะ
จริงปะเนี่ย
ขี่ขับเองขี่เอง
เป็นคนขับเองด้วยว้าโอ้โหนี่ไงดูสิคันเบ้อเร่อเลยอ่ะ
ไหนโอ้
นี่
โอ้โห
ตายแล้ว
โอ้
เปรี้ยวมาก
มากอ่ะ
อืม
แล้วเวลาไปไหนมาไหนเจ๊พรก็ใช้ chopper
หรือเลย
เวลาไม่เวลาไปแค่เพใกล้ๆถ้า
ออกไปนู่นไปนี่ป่ะคะ ออกไป
หนู
ไปใกล้
ไกลๆ
ก็หนูก็ชอบนะคะแต่ค่ะ
เพราะว่าสวยขับไปไกลไม่ได้เดี๋ยวโดนชุด
สวย เดี๋ยวโดนจุดเออเจ๊พรเนี่ยไม่ใช่แค่แต่งตัวแซ่บเซ็กซี่เท่านั้นเขาเป็นคนใจบุญด้วย
โอ๊ ย อือหือ
ว่างๆเนี่ยเขาชอบทำบุญลงทานด้วยใช่ไหมคะเจ๊พรช่วยแชร์หน่อยได้ไหมคะว่าทำบุญอะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ใช่ อ๋อไปเวลาวัดก็มีงานวันเกิดพระอาจารย์
ค่ะ
กฐิน
ค่ะ
ค่ะ
เวลาวัดมีงานเนี่ยถ้านั้นเรามีเราก็ไปทำโรงทานไปเลี้ยงส้มตำผลไม้เลี้ยงเขาอะ
ค่ะ
อ๋
อืม
ไปเป็นโรงทานรวมกับคนอื่นๆ
อ
ค่ะอืมไป
อะ
ค่ะ
เหมือนก็มีงาน
ทำไปไปทำอาหารที่เราถ
ใช่ใช่เอาแต่ต้มตำผลไม้ไปเพราะว่าทำได้คนเดียวไง
ค่ะทำเองเลย
ค่ะ
ถาม
คนเดียวอนุโมทนาสาธุ
จะอันสาธุ
สาธุนะครับเจ๊พรถามถึงใน
ค่ะ
ใจดีมาก
อนาคตหน่อยดีกว่าไหมว่าจะมีสาขาสองอีกไหมฮะ
เออ
อ๋อไม่มีอะเพราะมันคนชอบทำคนเดียว
ทำ
มันแยก
อ๋อ
เองคนทำเ
ร่างคนเดียว
คนเดียวสาขาสองไม่มี
องอร่อยเองเข้าใจไหม
ทำคนเดียว
คนกรุงเทพไม่อยากกินไง
ลูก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 จ้างก็ไม่มี
คนกรุงเทพอยากกินก็ให้มาระยอง
เออ
มาระยองมาเที่ยว
สิเนาะ
โอ
ระยองแล้ว
เออ
เคโอเค
ก็เลยแวะมานิดเดียว
ให้มาเที่ยว
ได้เลยครับผม
ได้ไม่ไกลไม่ไกล
เพราะว่าระยองมีที่เที่ยวเยอะด้วยคุณเข้าใจไหม
เข้าใจ
จะเสร็จหรือยังคะเจ๊พรค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
จะได้กินยังคะขอแซ่บๆเลยนะคะทุกคนเพราะเสียงไม่ค่อยมีเลยอะค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้โห
เออ
ดูดิ
เขาไม่ขายสูตรเราด้วยนะ
จุดขายของเมนูนี้คือเอาทุกอย่างรวมกันใช่ไหมคะ
อ๋อ
แล้ววิธีปรุงล่ะคะเราต้องใส่อะไรบ้าง
อ๋อไม่มีอะไรมากเลยมีแค่พริกมะนาว
อีกชิ้นหนึ่งอ่ะอีกชิ้นหนึ่ง
เม็ดมะนาว
แล้วก็น้ำปลา
ไม่คุณอ่ะ
น้ำปลาสามอย่างเองเหรอ
คุณกินได้เลยครับ
ผมรู้ว่าคุณ
คะ
ไม่ผมอยากกินไงแต่ผมให้คุณกินคำ
สามอย่างน้ำตาลนิดนึง
น้ำตาลนิดนึง
ได้ เน้นมะนาวเป็นหลักจะได้แซ่บๆ
เสร็จแล้ว ต้มยำรวมมิตรใช่ไหมคะสูตร
เน
ไม่ใช่ต้ม
่
โบราณ
โบราณอันนี้
ต้ม
ไม่
ไม่ใช่ต้ม
โบราณนี่ต้มโบราณ
แต่หนูชอบที่นี่อย่างหนึ่งนะ
เป็นไงคะ
อาหารทะเลเขาสดมากแล้วรู้ปะปลาหมึกอ่ะเขามีไข่อยู่ในนั้นตลอดเลยอ่ะ
ชอบกินไข่ปลาหมึกใช่ไหม
ใช่หนูชอบกินไข่ปลาหมึกบางที่นะบอกไข่ปลาหมึกแต่ไม่เคยเห็นไข่ปลาหมึกเลยเห็นแต่วิญญาณไข่
คุณดูพริกเขาสิพริกที่เขาใส่อ่ะโอ้โห
มาค่ะเจ๊พรหนูเองเลยแล้วเดี๋ยวหนูจะบอกว่าเจ๊พรดีหรือเบา มา
พี่ญาติชิมเลยพี่
อะไร
หนูชิมหนูชิมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
นั่นน่ะ
อ่ะ
แล้วเจ๊พรเอาไข่มาทำไมฮะ
เอามาโชว์ค่ะ
นี่ให้ดูไหมอ่ะ
อ๋อมาโชว์
นี่ให้ดูให้ดูไข่ปลาหมึกด้วยมีไข่ปลาหมึกด้วยว้า เดี๋ยวกิ๊บกินเอง
โอ
กิ๊บเป็น้สายชิมอ่ะให้เจ๊พรฝากร้านด้วยไปด้วยเลยไหม
ชิมเลยชิมเลย ฝากร้านหน่อยค่ะเจ๊พรค่ะ
อ๋อถ้าไปจากระยองก็ยี่สิบกิโล ไปถึงปากทางวัดธรรมสถิตเลี้ยวซ้ายสองกิโลถึง
ค่ะใครอยากที่จะมา
แต่
ชิมฝีมือเจ๊พรนะคะแต่อะไรนะคะ
ใช่ แต่ถามถ้าไปไม่ถูกจริงถามคนแถวนั้นก็รู้จักกันหมด
ถามคนแถวนั้นรู้จักแน่นอนเป็นไงกุ๊กกิ๊บ
เอาไก่ถุง
เอากลับบ้าน
กลับบ้าน
<laughs> เอาไปกินที่บ้าน
เดี๋ยวไปอุ่นให้แม่กินอร่อยมากค่ะ
อร่อยไหม
เนี่ยไข่ปลาหมึกแน่นมาก
กลิ่นแซ่บมากเลยอ่ะโอ้
แซ่บมากอืมอืมอืมเข้าใจนะ
โอเคขอให้ขายดีๆนะคะเจ๊พรวันนี้ขอบคุณนะค
ค่ะ ขอบคุณ
ค
ะ
ค่ะ
รับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะเจ๊พร
เอ้าจบแล้วเอ้าคลิปจบแล้ว
เอ้า
เอาจะไม่ได้ดูเลย
เร็วทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
อ้าวหนูยังไม่ได้ดู
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเลย
ตรงนี้นะคะ